สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาพาท่านผู้ชมนะคะคำนวณนะคะ สูตรเลขวิ่งแม่นๆนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรบวกลบง่ายๆเลยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้นะคะผลหวยที่มันออกมาล่าสุดนะคะ งวดล่าสุดที่มันออกมาก็จะเป็นงวดที่ 1 กรกฎาคม งวดที่ 1 กรกฎาคม เราใช้เลข 3 ตัวนะคะ 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 417 แล้วก็เลข 2 ตัวล่างนะคะ 417 กับ 61 นะคะ อันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะคะ ก็เราก็จะเอา 4 มาบวกกับ 1 นะคะ 4 มาบวกกับ 1 4 มาบวกกับ 1 ก็จะได้ 5 นะคะ เท่ากับ 5 แล้วจะนำ 5 นะคะ มาลบกับ 7 ก็จะได้ผลลัพธ์ นั่นก็คือ 2 นั่นเองนะคะ แล้วเลขท้าย 2 ตัวก็แค่เอามาบวกกันแค่นั้น โอเค 6 บวก 1 ก็จะเท่ากับ 7 สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ แต่บอกเลยว่าแม่นสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากรู้ว่ามันจะแม่นแค่ไหนก็เม้นมาเลยนะคะ จะคำนวณย้อนหลังให้ดูเลยนะคะ บางงวดนะคะ เข้าไป 2 ตัวเลยก็มีนะคะ ก็ใช้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็จัดเลยนะคะ 2 กับ 7 นะคะ เลขวิ่งแม่นๆ บางงวดเนี่ยนะคะ ก็ไปเข้าเลขล่างทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ มาทั้ง 2 ตัวเลยก็มีนะคะ ก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่แม่น แม่นพอสมควรแม่นมากนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็จะเลย 2 กับ 7 นะคะ อันนี้คือรอผล อันนี้แนวทาง 16 กค 65 นะคะ อันนี้ก็คือรอผล นี่เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แต่นี่เดี๋ยวจะวงให้ดูนะคะ มี 2 กับ 7 นะคะ 2 กับ 7 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ สำหรับท่านที่ไม่เคยถูกหวยนะคะ ลองเลยสูตรนี้แม่นสุดๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปนี้ค่ะ